พลิกกลับมาชนะได้แบบน่าตื่นเต้นเป็น 3 คะแนนที่น่าพูดถึงสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมที่สเปอร์เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้2-1กันนะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็ย้ำเตือนกันด้วยเหมือนเดิมนะครับกับ Be Quiet นะครับใครที่อยากจะได้ซิงค์ลมซิงค์น้ำระบายความร้อนเคสคอมพิวเตอร์ power supply หรือว่าจะเป็นพัดลมก็ตามนะครับก็ฝากกับ Be Quiet ไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับตุลาคมเจอกันทุกร้านคอมทั่วประเทศแน่นอนนะครับ มาคุยกันเลยนะครับเรื่องราวของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับโอ้โห ผมว่าแฟนสเปอร์ที่นั่งชมอยู่คงจะสะใจแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องใช้คำว่าโกงความตายได้แบบน่าเหลือเชื่อเลยอีกหนึ่งเกมก็ว่าได้นะครับเพราะว่าประตูชัยที่เกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ยปาเข้าไปตั้งนาทีที่ 99.53 นะครับโอ้โหเกมความจริงเล่นกันแค่ 90 นาทีแต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าการต่อเวลาที่มัน เยอะในฤดูกาลนี้กับช่วงเวลาที่สูญเสียไปนั้นเนี่ยก็ทำให้หลายๆคู่มีประตูสำคัญเกิดขึ้นในช่วงท้ายแบบที่สเปอร์ทำนั่นเองนะครับความจริงโดนนำก่อนแล้วก็กว่าจะได้ประตูตีเสมอนั่น 99 บวก 8 นะฮะแล้วก็มาได้ประตูชัยก็คือ ถ้าเป็นเวลาที่เขาคิดกันก็คือ 90 บวก 10 แต่ถ้าจะเป็นเวลาจริงๆผมบอกไปนะครับ 99.53 นะครับอ่ะก็พูดถึงเรื่องของการจัดตัวกันหน่อยนะครับก็เป็นไปตามคาดเลยครับซนฮึงมินที่นัดที่แล้วทำแฮตทริกได้เกมนี้ก็ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับที่เหลือก็เป็นชุดเดิมทั้งหมดเลยครับที่อังเก้จัดทีมนะครับโดยเฉพาะโซโลมอนคูลูเซฟสกี้ เจมแมดดิสันรวมไปถึงปาปซาอีฟบีซูมาแนวรับก็เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วนะครับ เปโดปอโรตัวจริงทางซ้ายเนชนี่อุโดกี้ ทางซ้ายปอโรทางขวาสิแล้วก็คู่เซนเตอร์ก็โรเมโรกับฟานเดอร์เฟนนะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าสเปอร์ก็ดูเหนือกว่านะครับเป็นฝ่ายที่ครองบอลบุกเข้าใส่แล้วก็ใช้วิธีการที่พวกเขา พยายามจะทำกันมาโดยตลอดตั้งแต่เกมนัดแรกก็คือการต่อบอลหาช่อง invert fullback เข้ามาด้านในก็ ลุยเข้าใส่ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับแล้วก็พอจะได้ลุ้นประตูอยู่หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องชมนะครับนอกจากเกมรับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานกันได้ดีแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูนะครับเวสเฟอร์เดริงแฮมโอ้คนนี้นี่คนจริงถ้าใครได้เห็นฟอร์มของเขาก็ถือว่าเป็นประตูจอมหนึบเลยนะครับไม่พลาดลูกง่ายๆนี่ขนาดเกมนี้นี่โอ้โหมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ด้วยนะครับแต่ว่ากว่าจะไปโดนสเปอร์ยิงก็อย่างที่บอกไปเกมนี้ ภาพรวมถ้าเราจะมองถึงสเปอร์นะครับแน่นอนแหละสิ่งแรกที่ต้องชมก็คือเรื่องของหัวจิตหัวใจนะครับการตามหลังแล้วก็ค่อยๆหาโอกาสหาจังหวะแล้วก็แซงกลับมาชนะได้นะทุกทีมที่ทำได้แล้วก็ทำได้ในช่วงเวลาท้ายๆแบบนี้มันคือสิ่งที่ต้องชมนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถที่จะเอามาพูดได้เลยตอนนี้ก็คือผมมองถึงกุนซืออย่างอังเก้นะครับโอเคแหละเรื่องของวิธีการเรื่องของ วิธีการเล่นสไตล์การทำทีมอันเนี้ยก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าเขาก็มีแบบฉบับของตัวเองในการเล่นเกมรุกที่ดีอยู่แล้วนะครับสิ่งหนึ่งวันนี้ที่เราเห็นอังเก้มากขึ้นก็คือการรู้จัก ให้ผู้เล่นเสี่ยงกับการเล่นเกมรุกกับการกล้าได้กล้าเสียกับตัวผู้เล่นที่มีอยู่นะครับเกมนี้เนี่ยสเปอร์ถามว่าเปลี่ยนตัวช้าไหมก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเปลี่ยนตัวช้าแต่นั่นเป็นเพราะว่า ทีมเนี่ยก็ถือว่าพยายามนวดอยู่แล้วมาโดนประตูขึ้นนำ ในนาทีที่ 73 นะครับสเปอร์เปลี่ยนตัวคนแรกเนี่ยนาทีที่ 80 เลยซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยถ้าถามฟุตบอลเนี่ยยิ่งเปลี่ยนตัวได้ 5 คนเนี่ยบางทีการเปลี่ยนตัวนาทีที่ 60 เนี่ยมันอาจจะยังดูช้าด้วยซ้ำไปสำหรับความคิดในสมัยใหม่นะครับถ้าเมื่อก่อนเปลี่ยนได้ 3 คนนาที 60 ถือว่ากำลังสวยแต่พอเปลี่ยนได้ 5 คนถ้าเกมมันไม่ดีเนี่ยหลายทีมพักครึ่งก็เปลี่ยนคนแรกแล้วแต่สเปอร์ถามว่าการเปลี่ยนช้าไหมผมมองว่าวันนี้เปลี่ยนช้านะครับแต่การเปลี่ยนช้านั้นส่วนหนึ่งก็มีเหตุผลปัจจัยก็คือว่าตัวในสนามมันก็คือตัวท็อปของทีมอยู่แล้วแหละ แต่พอเปลี่ยนช้า แต่คนที่ลงมาเนี่ยภาพที่เราเห็นนะครับการเปลี่ยนตัวของสเปอร์3คนที่ลงมาก็คือ อีวานเปริซิสริชาร์ริสันแล้วก็เบรนแดนจอห์นสัน อยู่ข้างสนามเนี่ยโอ้โหผมว่าคุณภาพของผู้เล่น3คนนี้มันคือคุณภาพของผู้เล่น ระดับทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ อีวานเปริซิสประสบการณ์หายห่วงริชาร์ริสันก็กองหน้าทีมชาติบราซิลจอห์นสันก็เป็นดาวรุ่งที่เรียกว่าฝีเท้าดีมากๆแม้ว่าการเปลี่ยน3คนแรกของสเปอร์จะเลือกถอดเอาคนสำคัญในแผงเกมรุกกัปตันทีมอย่างซนฮึงมินออกไปอาจจะเลือกถอดโซโลมอนออกไปอาจจะเลือกถอดทางด้านของปาร์ปซาออกไปแล้วเปลี่ยนวิธีการ ผมเอาเรื่องของการกล้าถอดซนฮึงมินก่อนนี่ก็เป็นสิ่งที่ คือเอาจริงว่าซนฮึงมินกับการทีมที่ต้องการประตูผมว่ากุนซือหลายๆคนก็ไม่กล้าที่จะถอดซนฮึงมินออกแต่ทำไม อังเก้กล้าเปลี่ยนเพราะอังเก้รู้แล้วครับว่าถ้าเขาใช้ปีกแบบริชาร์ลิสอาปีกอย่างอีวานเปริซิสคนที่เหมาะกับการเล่นลูกกลางอากาศที่จะมาเหมาะสมกับเปริซิสน่าจะเป็นผู้เล่นแบบริชาร์ริสันดังนั้นเขาไม่ลังเลเลยครับที่จะถอดซนฮึงมินออกแล้วก็เปลี่ยนวิธีการใช้บอลครอสลูกกลางอากาศเข้าไปเล่นงานใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมากขึ้นในขณะที่ผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ลงมาแล้ว ทำให้ ไดยันคูลูเซฟสกี้มีโอกาสเล่นอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือจอห์นสันพอจอห์นสันลงมาถอยคูลูเซฟสกี้ลงมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกร่วมกันกับเจมส์แมดิสันเพราะตอนแรกถ้าเป็นปาฟซาเนี่ยปาฟซาก็โอเคแหละเล่นเกมรุกได้พอสมควรแหละแต่ว่าก็ถามว่าสู้กับคูลูเซฟสกี้ได้ไหมคูลูเซฟสกี้ก็เล่นเกมรุกได้ดีกว่าเราแสดงให้เห็นแล้วครับว่าความกล้าเสี่ยงความเห็นอะไรใหม่ๆกับแผนที่อังเก้พยายามที่จะค่อยๆใส่ลงไปกับลูกทีมกับสถานการณ์ที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ผมมองว่าเรื่องที่โอเคตัวผู้เล่นที่มีอยู่ทำให้อังเก้ ใช้การแก้เกมการปรับทีมให้มันเหมาะกับสถานการณ์ได้ดีนี่เป็นจุดเด่นที่ผมใช้คำว่าสเปอร์ชุดนี้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับโอเคแหละอาจจะไม่ใช่เป็นผู้เล่นระดับโลกเกรด A บวกบวกบวกอะแต่ผมว่าถ้าเป็นเกรด B บวกกับ A ที่มีอยู่ในทีมเนี่ยเฮ้ยมันไม่ห่างกันเยอะนะ ดังนั้นไม่รู้สิ ผมว่า ถ้าไม่ได้คือไม่ได้เอามองแค่เกมรุกเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะคุณคิดดูดิ3คนสำรองที่ลงมายังคุณภาพระดับนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงว่ากุนซือเลือกใช้ได้อยู่ที่ใครจะเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนเท่านั้นยังไม่พอครับ โอเคแหละการเปลี่ยน3คน เปลี่ยนวิธีการยืนนิดหน่อยแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการเยอะก็คือให้บอลครอสมากขึ้นแถม หลังจากนั้นอีกมีการเปลี่ยนถอดเอาเซนเตอร์ออก แล้วก็เพิ่มผู้เล่นในแผงเกมรุกลงมาแล้วปรับไปเล่นหลัง3โอเคแหละเราเห็น ผู้เล่นอย่าง อูโดกี้ผู้เล่นอย่างคริสเซโรเมโรแล้วก็เอเมอร์สันรอยัลที่ลงสนามมาแทนเปโดปอโรปรับเป็นหลัง3ส่งเอา ผู้เล่นในแดนกลางอย่างฮอยเบียลงมาดัน คูรูเซฟสกี้ขึ้นไปเล่นข้างบนสูงขึ้นกว่าเดิม เนี่ยคือผมว่า เราเห็นวิธีการใหม่ๆสำหรับอังเก้เมื่อทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการประตู แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับเกมรุกอีฟบิซูมาเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราได้เห็นเลยว่าโอ้โหบิซูมาเมื่อต้องเล่นเกมรุกจริงๆเขาก็มีหลายๆจังหวะเขาก็มีโอกาสที่สร้างโอกาสได้มีโอกาสลุ้นประตูแล้วเอาตัวเองเข้าไป ป่วนในกรอบเขตโทษได้ดีหลายครั้งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพัฒนาการผมใช้คำนี้นะครับพัฒนาการของอังเก้ใน การทำสเปอร์ชุดนี้นี่ขนาด เพิ่งจะคุมทีมมาเป็นนัดที่5เท่านั้นเองนะครับเรายังไม่รู้ว่าถ้าทุกอย่างมันลงตัว กับศักยภาพของทีมตอนนี้เขาจะสามารถมีอะไรพลิกแพลงใหม่ๆหรือว่ารีดศักยภาพอะไรของนักเตะออกมาได้อีกนะครับโอเคแหละหลายๆอย่างมันคือเรื่องที่เป็นบวกนะครับอย่างไดยันคูลูเซฟสกี้ในเกมนี้เนี่ยเขา สร้างโอกาสให้กับทีมในการยิงประตูถึง 7 ครั้งนะครับไม่เคยมีทีมผู้เล่นของสเปอร์คนไหนในฤดูกาลนี้ที่มีโอกาสยิงประตูเกมเดียว 7 ครั้ง โอกาสยิงที่เกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ย 28 ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสยิงที่เยอะที่สุดของสเปอร์ไม่ใช่แค่ซีซั่นนี้นะครับนับย้อนกลับไปตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้วเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การชนะ 4 เสมอ 1 ของสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกมันคือการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดของสเปอร์ในรอบ 58 ปีเลยทีเดียวนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆของริชาร์ริสันด้วยริชาร์ริสันลงมาเป็นสำรองก็อย่างที่บอกไปวิธีการมันก็เอื้อเขามากขึ้นแล้วการทำประตูได้แล้วก็การแอสซิสต์ก็น่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับริชาร์ริสันได้ไม่น้อยเลยนะครับริชาร์ริสันทำประตูได้นี่เป็นประตูที่ 50 ของเขาในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับใน ผู้เล่นบราซิลเนี่ยมีคนที่ยิงแตะ 50 นี่มีแค่ 3 คนเท่านั้นเองนะริชาร์ริสันแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นโรเบโตเฟมิโนแล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับประตูที่คูลูเซฟสกี้ทำได้นาที 99.53 เนี่ย เป็นการยิงประตูชัยในช่วงเวลาที่ต้องใช้คำว่าอะไรต้อง เป็นการยิงประตูชัยในช่วงเวลาที่นานที่สุดนะครับ คือตั้งแต่เขาทำสถิติมีการเก็บเวลาอย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกเริ่มมาในฤดูกาล 2006-2007 อ่ะนี่คือประตูชัยที่ยิงแบบมา late สุดแล้วอ่ะนาที 99.53 นะครับก็อย่างว่าแหละเรื่องของการทดเวลาด้วยนะเพราะเกมนี้นี่โห ครึ่งหลังทดไป 12 นาทีนะครับเล่นรวมๆมาเนี่ยเกิน100เกือบ120 นาทีเลยทีเดียวอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราได้เห็นอย่างที่บอกไปเรื่องของพัฒนาการต่างๆแต่มันก็ยังมีมุมที่ก็ต้องปรับก็ต้องแก้นะครับอย่างซนฮึงมินเกมนี้นี่ก็เงียบไปเลยนะ คือกองหน้าของสเปอร์ก็ต้องเข้าใจอย่างว่าด้วยความที่เราเล่นในวิธีการเล่นเกมรุกเปิดฉาก การบิวอัพเกมขึ้นมาแล้วมาเซต บอลในแดนของคู่ต่อสู้อ่ะมันก็โดนฝั่งตรงข้ามลงไปแพ็กเกมรับเยอะแล้วกองหน้าก็จะได้บอลน้อยนี่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับอันนั้นมันก็อยู่ที่ตัวรอบข้างแหละว่า จะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากน้อยแค่ไหนผู้เล่นอย่างโซโลมอนผู้เล่นอย่าง เจแมดดิสันแล้วก็รวมไปถึงคูลูเซฟสกี้พวกนี้มันคือกลายเป็นทีเด็ดในการสร้างโอกาสในการหาจังหวะเข้าทำให้กับทีมแล้วถ้าพวกนี้เล่นได้ดีประกอบกับการให้บอลโซนมินไปในจุดที่มันเหมาะสมจริงๆแล้วเนี่ยความเฉียบขาดของโซนผมว่า มันจะใช้โอกาสไม่เปลืองแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าใครขึ้นไปเล่นหน้าเป้าไม่ว่าจะเป็นโซนเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นริชาร์ริสันเองก็ตามการได้บอลมันจะน้อยแบบนี้อยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเจอเกมทีมที่เล่นเกมรับเยอะๆนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ก็ต้องปรับตัวก็ต้องเรียนรู้กันไป แฟนฟุตบอลเองก็ต้องเข้าใจด้วยโอ้โหทำไมแบบ ดูแบบกองหน้ามันได้บอลน้อยจังไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็อยู่ที่เขาเรียกว่าฝั่งตรงข้ามลงไปรับกันเยอะนะครับ เราจะยัดบอลเข้าไปในกรอบมันก็ยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสเพียงเสี้ยววินาทีแล้วกองหน้ามันเปลี่ยนจากตรงนั้นเป็นประตูได้เนี่ยมันก็เป็นทีเด็ดที่กองหน้าควรจะทำให้ได้ซึ่งถามผมผมยังมองว่าซนฮึงมินกับการควรจะเป็นเล่นเป็นกองหน้าก่อนไหมนะผมยังเชื่อว่าเขาควรจะเล่นเป็นกองหน้าก่อนนะเพราะจริงๆว่าผมชอบโซโลมอนมากๆนะครับการพยายามจะเอาชนะคู่ต่อสู้1ต่อ1เนี่ย พูดแล้วพูดอีกว่าเขาทำไม่ดีกว่าซนฮึงมินนะครับแล้วก็เกมนี้อาจจะเป็นเกมที่เขาไม่ถึงกับโดดเด่นเท่าไหร่ก็ ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอะเนาะมันก็ต้องมีเกมที่ดีเกมที่แผ่วบ้างแต่ว่ามันก็ยังโอเคกว่าขณะที่ซนฮึงมินเองไปอยู่ข้างหน้าผมว่ายังได้ประโยชน์แม้ว่าเกมนี้อาจจะโอกาสขาดนิดเกินหน่อยก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ยิงจะๆสักเท่าไหร่นะครับก็ เป็น อีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมครับพูดถึงสเปอร์แล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงอังเก้กุนซือเขาหน่อยนะครับหลังจากที่คว้าตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนจริงก็ได้พร้อมๆกับเจมส์ แมดิสันมานะนี่เป็นการไม่แพ้เกมในบ้านในการเล่นฟุตบอลลีกเกมที่50ของอังเก้เข้าไปแล้วนะครับคือไม่ใช่ทีมเดียวนะไล่ไปตั้งแต่สเปอร์ฤดูกาลนี้ถูกไหมกลาสโกเซลติกรวมไปถึงโยโกฮามาเอฟมารินอสนะครับ3ทีมรวมกันตอนนี้อังเก้ ไม่แพ้ในบ้านสำหรับเกมลีกมาแล้ว50 เกมนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับกุนซือคนนี้นะครับก็ยังได้ลุ้นต่อครับแล้วหลังจากนี้ไปสเปอร์จะต้องเจอกับอีก2โปรแกรมหนักมากๆนะครับเจอกับอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมแล้วก็กลับมาเล่นที่บ้านเจอกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกอีก2เกมก็ต้องรอดูว่าพวกเขาจะยังคงเดินหน้าทำสถิติการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในฤดูกาลของตัวเองได้อีกหรือเปล่านะครับนั่นคือการพูดถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันนี้ครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามเรื่องราวของ ช่อง wowfootball ด้วยแล้วโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ